ที่ผมอัดเลยนะตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่กว่านะครับผมก็ถ้าเล่นเสร็จอะไรเสร็จก็น่าจะลงประมาณวันเสาร์ณตอนหกโมงนะครับผม นี่ก็เป็นดาวสุดท้ายและก็ขึ้นคอนนะครับเดี๋ยว เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ โอเคตอนนี้เคนหลุดมาพอดีเหมือนแบบว่าอยากให้ทำคอนเทนต์นะครับก็คือเคน nerf ลงนะครับผมอ่ะ rune ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูสมรภูมิ โอ้เขาเปลี่ยนมาใช้ execute กันแล้วนะครับรู้สึกว่า damage น่าจะขาดด้วยเรื่องของ skill หนึ่งและ skill สองนะครับที่เบาลงนั่นเองเออก็ประมาณนี้ที่มันโดนแบนเยอะๆคราวนี้เคนก็อาจจะไม่แรงเหมือน patch ก่อนที่ใช้สามารถใช้ flicker ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันสมรภูมินี่คือสิทธิ์อันดับที่ติดเม็ดส้มนะครับรู้สึกว่าใช้ execute เยอะกว่านะครับผม flicker ก็ใช้กันประมาณคนสองคนเองนะครับก็แปดต่อสอง execute แปด flicker สองนะครับ จำได้ว่า test ไปครั้งเดียวนะครับแล้วก็รู้เลยว่า skill หนึ่ง skill สองมันไม่แรงจริงๆแล้วแล้วผมใช้ flicker ด้วยแล้วผมเพิ่งรู้ว่าเออเขาปรับเปลี่ยนมาใช้เป็น execute กันหมดแล้วนะครับแต่ว่า น่าจะเป็นแบบขาเข้าเข้าสุดตัวเลยนะครับเหมือน execute patch ก่อนที่แบทแมนน่ะยังไม่เป็นเคนนะครับประมาณนั้นเลย ทรงน่าจะประมาณนั้นก็ต้องเล่นแบบห้ามพลาดเยอะนะครับในช่วงต้นเกมห้ามพลาดเยอะประมาณนี้ ในช่วงนะตอนตีสี่นะครับโอ้โหมีแต่คนเก่งๆผมบอกเลย ต่อยอ่ะ test damage อ่ะก็ครึ่งหลอดอยู่นะครับ อ่ะถ้ารวม จากพลังแฝงแล้วจาก skill หนึ่ง skill สองยังครึ่งหลอดอยู่นะครับ อือหือเสียดายจัด เอาล่ะนี่คือ timing ของการเติมแล้วนะครับเราสามารถกดดันเรียวมาได้ก่อน ติ๊กเลย skill animate เรียบร้อยแล้วนะครับนี่กดเดินกดดันเอ้ยกูต้องใช้ flicker ไปเลย เอาละตัวที่สอง อ่าได้มาสองครับจังหวะนี้ โอเคเลย เรียกได้ว่าน่าจะไม่มีดาวอาถรรพ์ผมบอกเลย แพ้กูร้องไห้ เอาละแล้วก็ ช่วยเพื่อนตีก็ได้ครับ หายแล้วเพื่อนมีไอคิวไหมนี่เอ้ยไม่ใช่ โอเคเพื่อนร้านผมขอได้ครับตอนนี้ผมขอหายต้น วายตดออกเลยครับ อ่ะมันต้องเล่น safe ขึ้นเนาะก็อาจจะไม่ห้าวเหมือนใน patch patch ก่อนแล้วที่เบเคนมันเดินต้นเกมโรมมิ่งยังไงก็โหดนะครับ คราวนี้ถ้าเคนไปเล่นโรมมิ่งในยุคปัจจุบันนะครับ ของ roam roam เนี่ยเงินน้อยมากในช่วงต้นเกมนะครับ ได้แค่นี้จริงว่ะ และไต่สอง ตีก็ damage ที่ไม่มี Curse of Death โอ้โหอย่างเบา ถอยมาก่อนครับ ตอนที่เราไม่หายตัวนี้อันตรายมากเลยครับ ตาย ซึบ โอ้ไม่กด execute ว่าผมให้เงินป่าไปแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ ไม่เขาไม่เล่นว่ะ ผมยืนกักคีปตั้งนานแล้ว ถ้าเลนกลางเพื่อนไปไม่ทันผมว่าอ่ะน่าจะทันแล้วน่าจะทันแล้ว ไม่ไปดีกว่าครับ test หนึ่งที อ่ะประมาณครึ่งหลอดโดนชุดเต็มๆนะครับแล้วก็เล่นๆ safe ๆไว้ dash เข้า เข้าป้อมดีกว่านะ ตัวนี้ก็อย่าให้เรียวมาแทงนะครับแล้วก็อย่าให้เขา ulti ดูดดูดเลือดส่วนได้ ไม่งั้นเราจะ ฆ่ายากกว่าเดิมครับ อืมใช้ flicker ว่ะเพื่อน อันนี้เดี๋ยวให้เพื่อนเคลียร์ creep แล้วเราหายตัวนะครับ อ่าเรียบร้อย เดินเร็วๆแบบนี้ ปึ๊บ test จาก damage ที่เรา test ถ้าเราไม่รู้ว่าเอ้ย buff มาเอ้ย nerf มาแล้วเนี่ย damage ประมาณไหนครับเพื่อนๆ test เลยว่าเราได้ของประมาณนี้อ่ะเราลองตีแล้วครึ่งหลอดนะถ้าเร็วมาเลือดประมาณครึ่งหลอดเราสามารถกดเขาได้นะครับแบบว่าใช้ execute ก็ตายนะครับก็กะ damage ประมาณนี้ เท่าที่ผมกะนะ เออ ที่เขาบอกว่าคำนวณ damage อะผมก็ไม่รู้หรอกผมก็ test ต่อยๆเลย ได้ item ประมาณนี้ก็เท่านี้นะครับ damage Broken Spear ไปเลยครับแล้วก็เดี๋ยวมา test แบบ item เก่าๆแล้วกันนะปัจจุบันเขามุรามาสะแต่มุรามาสะมันออกเจาะพวกแท้งหน่อยนะครับ ตอนนี้สายเกราะก็ยังเกาะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะในแต่ละตัวนะครับ ตาย ต่อยต่อยไว้หน่อย เผื่อไม่ตายเผื่อระเบิดไม่ตายอาร์วินมันมีเกาะขาวนิดนึงนะเมื่อกี้ แอบกังวลเล็กน้อย เข้ามาเคลียร์ creep ตามธรรมเนียมครับ แล้วก็ถ้าเป็นแบทแมนแบทแมน patch ก่อนเลยที่ยังไม่มีเคนอ่ะเขาก็จะเดินเรื่อยๆแบบนี้ครับก็ ไม่ ไม่ตายเยอะอ่ะต้องพูดอย่างนี้ถ้าไม่โยนนะถ้าผมเล่นไม่โยนนะครับ เออต้องต้องไม่ตายเยอะต้องไม่พลาดบ่อยอะไรทำนองนี้นะ แล้วก็พยายาม solo queue ให้ได้ถ้า solo queue ไม่ได้ในช่วงต้นเกมก็อาจจะยากหน่อยนะครับ เรื่องการเงินมันจะไม่ดีดไม่ดีขึ้นนะ ตาย ต่อยไปก่อนต่อยไปก่อนครึ่งหลอดแล้วใช้ skill creep แบบนี้ solo queue แต่เขาก็ได้ป้อมไปครับ
Has been destroyed.
ถือว่าเอา Execute มาโอเคเลย ถ้าเอา Flicker มาผมคิดว่า damage น่าจะยังไม่ถึงในช่วงต้นเกม ถ้าโดน โดนแบบทรงๆแบบเนี้ย อืม Execute ตอบโจทย์นะครับ หายแล้วเพื่อนดูด ต้องถอยว่ะ ถอยอยู่ไม่ได้อะ โดดแบบนี้ ตัวไผ่ตัวหมัน แต่ก็แปลกนะวันนี้ผม stream ไป stream ไปเพิ่ง stream ไปสดๆเลย แล้วก็ รู้สึกว่าใน stream อะผมเล่นไม่ค่อยออก เออ พูดจริงๆเลย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ตาย โอ้กลัว กลัวไม่ตายสุด เฮ้ยจริงๆน่าจะต้องถอยไปว่ะ กลัวไม่ไม่ตายสุด ได้ครับตรงนี้เพื่อนน่าจะรอด ขอฝากเป็นกำลังใจให้สตรีมเมอร์ หน้าใหม่ด้วยนะครับ อืม ตอนนี้ก็ยังพยายามรู้สึกว่าเก่งๆนะ stream แล้วยังเก่งๆอยู่นะครับ ตาย เรียบร้อย flicker ไม่รอดฮะ skill สองก็แรงเหมือนเดิมนะว่า skill อะไรก็ เอ้ยไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิม พูดว่าไม่เหมือนเดิมดีกว่า แต่ก็ เท่าที่คิดไว้น่าถ้าถ้าเพื่อนๆเคยเล่นแบทแมนที่ยังไม่เป็นเคนผมคิดว่าน่า skill สองน่าจะแรงประมาณประมาณเดิมไหม เออ ต้องประมาณนั้นนะฮะ แบบแบทแมนยุคเก่าอ่ะ ต้นเกมทำไม่ได้ก็เสียนะครับ เช็คตรงนี้เช็คก่อนเลย หาเพื่อนได้เรียวม้าครับ ผมหา carry อยู่แล้วตอนนี้ carry เนี่ยรวยมากนะครับ ผมอยากได้ carry ไม่โผล่เลยครับ อ่ะเห็น mage หนึ่งตัว อาร์อินไม่เข้าแล้วกัน อืม วิ หลุดมือไม่เงยแต่ว่าได้ยินเสียง flicker อยู่นะ ไม่รู้ใคร flicker ครับ โอ้เขินเลยไม่เงย เดี๋ยวหาเข้าใหม่ครับ ตรงนี้แล้วกัน ไม่โดนอีกโอ้โหดวงมันจะดีอะไรขนาดนี้ เอาใหม่ ครั้งนี้ต้องไม่พลาด โอ้ เพื่อนเก็บไปให้ครับ เดินทรงๆไว้เดินแบบคุมเชิงไว้แว่นตาละขึ้นอยู่ต้อหนึ่งทีกระโดดออกมาก่อนครับ เพื่อนค่อยโป๊ค่อยๆนวดโอ้โหแล้วดึงมาแบบนี้ เอ็กซ์ คิว ดีครับ ปลื้มมาเลยครับดาบแดง คราวนี้เรามาเทคกันว่า จะแรงประมาณไหนนะครับ
Keep a lookout.
จะเข้านะแต่ว่ายังดีกว่า
กลับไปกันบ้านก่อน
ร้อยแก๊กหนึ่ง หนึ่งได้ที่เทสเลยนะ แต่คิดว่าน่าจะเหลือปิ่มๆว่ะ เออแบบปิ่มๆ execute ก็ยังไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยนะ เท่าที่คิดในหัวนะตอนนี้นะผมไม่เคยลองจริงก็เล่นไปยังไม่ถึงดาบแดงเลย เล่นไปตาเดียวเนี่ย เคนดีกว่าเอ้ยเพนเพนเพนโอ้โห นี่เต็มหลอดแบบนี้ โอเค skill หนึ่ง skill สอง รวมทั้งพลังแฝง burst ถึงครึ่งหลอดพอดีแล้วก็มันจะติด passive จาก ดาบแดงเพื่อตีแรงขึ้นนะครับอืม ก็ถือว่าใช้ได้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่แต่ก็ต้องเอา execute มานั่นแหละเออนี่คือข้อเสียนะครับ ถ้าแปดก่อนแบบ อะไรอ่ะไอ้ฮัท งงดิ งงเลยคราวนี้เอาจริงอือ ตาย ภูมิใจเลยคุณลุง carry ได้แล้วไม่เงย ฝากด้วยครับคราวนี้เรามาดูเพื่อน fight กันดีกว่า เหมือนจะไม่มี fight ครับตรงนี้ เปิด barrier มาครับ อ้าวแล้วมีแน่นอน ดูเข้าไปแล้วฟิกไถต่อยเข้าไปสองตัว กรอบนอกเข้ามาเซฟิกกระโดดเข้าไป ulti ครับ ยิงเพนเรียบร้อยครับผม เข้ากันสวยจริง carry ก็ยืนซ้ายสุดเลยนะ เมื่อกี้เซฟิกก็เข้าไปกระโดดโป่งทีนึงเนี่ยตรงกลาง fight เลยแบบนี้เรียกว่าสวยเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นมูลาภาษาต่อแล้วกันนะ อยู่ในเทมนิดนึงนะเมื่อกี้นี่นะครับ เอ่อเพนออก Frost Guard มาแล้วคราวนี้ Broken Spear มันไม่ค่อยชอบ Frost Guard เท่าไหร่ burst ไม่ค่อยตายแล้วก็เคนมันโดน nerf ด้วยเนาะคราวนี้ก็มูรามาสะดีกว่านะครับ สองเจาะสองเจาะ ก็ดู item ตามฮีโร่ตอนแรกผมคิดว่า Broken Spear ก็น่าจะพอนะครับเกมนี้ เขาเริ่มที่จะออกแบบ บวกกันมาบ้างนิดนึงทีละนิดทีละนิดเนี่ยครับ สองเจาะก็ไม่แย่เนาะส่วนชิ้นสุดท้ายก็ก่อเกิดตามธรรมชาติเลยนะครับ โอเคฟ้าไป เราเก็บได้ดีสุดแล้วและเก็บก็ไม่ไม่ค่อยมีประโยชน์ผมเก็บเลยดีกว่า ก็ถือว่า แรงนะครับ สรุปนะตรงนี้เลยนะแรงแต่ยังขาด damage อยู่นะครับซึ่ง Execute ตอบโจทย์มาก อ่านี่เขากด skill หนึ่งกันนะ สำหรับเพนตอนที่เขาบินด้วย skill หนึ่งมันจะลด damage ด้วยนะครับ นะครับเอ้ยเอ้าพี่ตีเพนมึงตีไม่เข้าแล้วดีกว่า ต้องออกมูรามาสะมาช่วยสินะ ไม่ใช่ครับ skill หนึ่งเขาลด damage เฮ้ยเปิดเลยเหรอ หายแล้วมันติเช็คแล้วโดนด้วยครับ ตอนนี้เรากระโดดออกก่อนดีกว่าเดินออกก่อน สิบห้า ใครได้ เชี่ยแล้ว หมด โอ้หมดตี้โอ้โห carry เป็นยืนดีด้วย คุยกันเพลินๆอยู่ดีๆครับ เพื่อนเปิดก๊อต อันนี้งงเลย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
แปะเข้าไปแล้วเซฟิโคโดเข้าไปล้วงตัวหลังครับ โอ้โหมันมีก่อเกิด เพื่อนเอ๋ยไม่ทันเก้าวิไม่ทัน ยังต่ำๆก็ต้องแบบ โอ้ไม่ทันว่ะเชี่ยเอ้ยดาวอาถรรพ์สี่ตีสี่มันทำกูแบบนี้เหรอวะ ไม่กอด โอเคโอเคประมาณนี้นะครับผมก็ ยังไม่คอนสักทีนะ กูจะเศร้านะครับ อืมแต่โดยรวมเท่าที่สรุปนะตอนนี้เลยเล่นกันแบบ ล้วงได้ล้วงไม่ได้นะครับก็ execute เอามาตอบโจทย์เลยส่วนถ้าใครใช้ flicker มันต้องเกมนำกว่านี้เล่นนำกว่านี้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผมเอ้ยตีสี่ไม่ทำผิดกู